สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม สวัสดีครับเช้าวันนี้เป็นวัน วันที่หลายคนรอคอยในส่วนของการที่จะ ชอบในการเสี่ยงโชคเนาะ ขอบารมีแห่งหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์นะครับ โปรดประทานดลบันดาลดลจิตดลใจ จิ้มตัวไหนก็ขอให้มันโดนเนาะวันนี้วันที่หนึ่ง นะเพื่อที่จะรับโชครับทรัพย์นะในวันสำคัญวันสำคัญวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ วันนี้วันที่หนึ่ง สิบหกก็ให้โดนปลายปีก็ให้โดนนะครับธันวาเดือนนี้แหละเดือนส่งท้ายนี่แหละ ขอให้โชคขอให้ หลวงปู่เนาะดลจิตดลใจครับเมื่อคืนก็ฝันดีดีครับ ไปเสี่ยงไปทายไป นั่งภาวนาอยู่ก็ผมคิดว่านะงวดนี้นะ เป็นเพียงแค่ส่วนตัวเด้อมันอย่า อะไรจริงจังมากนะครับเพื่อนๆครับผม ถ้าจะถูกถ้ามีโชคถ้าอะไรมันก็จะได้เองเนาะ แต่ว่าในส่วนส่วนส่วน ตั้งแต่หลายวันมาเนี่ยนะผมว่ามันงวดนี้นะมันเป็นหวยสัญจรเนาะมันก็น่าจะมีศูนย์ครับเพื่อนๆครับ ศูนย์ศูนย์มันจะมีศูนย์ครับแล้วก็มีคล้ายๆกับมันน่าจะเบิ้ลนะครับผมอืม มันน่าจะเบิ้ลนะในส่วนตัวเพราะฉะนั้นก็จะจิ้มไว้สักหน่อยครับเดี๋ยว จะไปเล็งๆลอตเตอรี่สักหน่อยนะครับหลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะแวบๆไปช่วงกลางวันอาจจะมี ไม่มีแล้วก็แล้วไปครับ เผื่อจะหลงเหลือบ้างนะครับเลขที่มีศูนย์ตัวลอตเตอรี่นะที่มีศูนย์ แล้วก็มีเบิ้ลนะครับศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าห้าเก้าเก้ามันเป็นเป็นความ รู้สึกพิเศษเนาะ เอาใครจะ เอาไปเสี่ยงไปลุ้นไปก็ยินดีเอาเอาเลยครับผม คิดว่านะคิดว่าไม่ต้องไปอะไรเยอะละงวดนี้ <laughs> ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ลองเสี่ยงเล่นๆกันดูเนาะรัฐบาลลอตเตอรี่ไป ผมว่าติดศูนย์อ่ะติดศูนย์กับเบิ้ลนะเอาแค่นี้แหละครับผม โอเคนะครับก็ อวยพรให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆก็แล้วกันเด้อ คราวนี้นะครับตามหาตะกรุดนี้ตั้งนานนะครับ ตะกรุดดอกใหญ่ๆเนี่ย ผมก็พอดีไปเจอตัวเนี้ยตามอยู่ตั้งหลายปีนะครับผม ก็เลยฝากน้องๆที่อยู่ทางโน้นตามให้อีกหน่อยถ้ามีก็ส่งเข้ามาผมรับหมดนะครับนี่ เพราะว่ามันเคยเห็นมาก่อนนะครับเห็นมาก่อนเห็นมานานแล้วนะครับตะกรุด ชุดนี้ นะชุด ชุดใหญ่ ชุดใหญ่รองจาก มหากำบัง นะครับรองจากมหากำบังนะครับความยาวเขาจะอยู่ที่เจ็ดนิ้วเนี่ยครับตะกรุดเจ็ดนิ้วเนี่ย ในตำราการสร้างของพระหลวงปู่แล้วก็ตะกรุดเจ็ดวันอันตรายนะตะกรุดเจ็ดวันอันตรายที่ มีพุทธคุณทางป้องกันพยันตรายทั้งเจ็ดวันนะครับ นะจันทร์อาทิตย์ถึงโน่นแล้วครับครบรอบเจ็ดวันเนาะ แล้วก็ตะกรุดเจ็ดนิ้วเนี่ยก็มีความหมายเหมือนกันนะครับในตำราการสร้างนี่ครับยาวเจ็ดนิ้วนะครับผมหายากนะครับ ตะกรุดชุดนี้นะหายากตะกรุดยาวๆเนี่ย ก็เลยเขาว่าไปเจอแหล่ง ไปเจอกับผู้เฒ่านะครับก็ไป ขอขอมานะครับ น่าจะมีเพราะว่าคนคนก็ไม่ค่อยดูไม่เป็นก็มีนะว่าเป็นของใครเพราะมันนานนะครับนี่แล้วก็ โลหะของเขาชุดนี้ไม่ว่าจะเป็นดอกเล็กดอกใหญ่เขาจะเป็นทองเหลืองครับ เป็นทองเหลืองบางครับเนี่ยเป็นเป็นทองเหลืองบาง นี่ทองเหลืองบางครับแล้วเขาจะตีโค้ดด้วยนะ นี่ครับเขาจะตีโค้ดแบบนี้ นะครับจะตีโค้ดแบบนี้แหละ แล้วก็คราวนี้ ตีโค้ดหัวท้ายแล้วก็ผมส่อง ส่องดูนะครับเพราะเคยเห็นส่องดู เขาจะมีตัวจานด้วยครับมีรอยจานครับสำหรับโลหะแผ่นนี้แผ่นใหญ่เนี่ย นะครับ ม้วนนะครับมาดูการม้วนม้วนไม่ใช่น้อยๆม้วนนะครับม้วน น่าจะ หลายหลายรอบครับม้วนหลายรอบเพราะ ตะกรุดรอบนี้นี่โบราณถ้าหลังจากนี้มันจะเป็นตะกรุดพวกตะกรุดฝาบาทตะกรุดอะไรเนาะสมัยใหม่ บางๆอย่างนี้ก็ไม่ค่อยมีนะครับตัวนี้ตัวบางๆ ก็แลเป็นตะกรุด จะไปปรากฏอยู่ในวัตถุมงคล ตระกูลขุนแผนอีกบางส่วนนะครับที่เป็นโลหะแบบนี้นะครับแต่ถ้าเอามาทำเป็น ตะกรุดดอกเล็กไม่ใช่ทองเหลืองนะมันจะเป็นทองแดง เท่าที่เห็นนะเท่าที่เห็นนะ อันนี้จะเป็นทองเหลืองนะครับจะมีความบางดูแล้วม้วนหนามากครับ แล้วเชือกตัวนี้ก็จะเป็นปอแบบนี้แหละถ้าเป็นดอกเล็กมันจะมีพอกเป็นพอกยาครับนี่นะ นี่ครับเขาจะเป็นพอกยากลิ่นหอมมากนะครับแต่ตัวนี้กลิ่นมันหายไปหมดแล้วล่ะ นะครับเพราะตัวนี้เขาอยู่ข้างนอกแต่ตัวดอกที่อยู่ข้างในอ่ะ ตัวดอกที่อยู่ข้างในเขา จะหอมนะครับมันมีเหลือไม่หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูสักหน่อยเดี๋ยวนะ ที่จะเป็นอยู่กับพวกนี้นะครับ นี่ครับนี่นะนี่นะ กลุ่มนี้ยังยังพอได้กลิ่นอยู่นิดๆนะครับ นะเนี่ยเกียเนี่ยมันยังพอได้กลิ่นอยู่นิดๆเพราะว่าเขาเขาอยู่ใน ในเขาเรียกอะไรดีเนาะนี่เนาะ ในกล่องไม่กล่องก็ไม่ใช่ใน ตลับก็ไม่ใช่เขาเรียกว่าในซองในอะไรก็ว่ากันไปครับนี่ ก็จะพอมีกลิ่นอยู่ครับนี่ครับก็จะเป็นโค้ด ศาลาตัวเดียวกันนะครับแล้วก็โลหะเหมือนกันนะครับโลหะเหมือนกัน บางๆอ่อนๆตัวนี้ ก็ไม่ค่อยมีแล้วล่ะทีนี้อันนี้นะ ผมไปดู ตามสืบสวนมันจะเห็นมันมีมันปัจจุบันนี้เขามีทำนะครับนี่นะ เพื่อนๆครับผม เขาเป็นโรงงานเขามีทำนะครับเขาทำออกมาในภารกิจหลายๆอย่าง เนี่ยคล้ายๆกันคล้ายๆกันต้องบอกว่าคล้ายๆกันแต่ว่า เมื่อมาดูความเก่าอะไรไม่ใช่เดี๋ยว ผมกำลังไปนั่นอยู่ เดี๋ยวจะเอามาให้ให้เทียบเคียงดู นะครับในลักษณะคอลเลกชันนี้น่าจะมีมาเป็นภูมิปัญญามาแต่โบราณแล้วก็แต่ปัจจุบันนี้พศนี้สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ยก็เห็นอยู่นะครับแต่มันคนละลักษณะ ความเก่าอะไรของไม้เนี่ยจะต่างกันเยอะนะต่างกันเยอะ เราก็นึกถึงไปว่าโอ้ตายถ้าถ้าถ้าเผื่อว่าเขามาทำเลียนแบบมาเนาะ ก็จะยังไงดีเนาะเพราะฉะนั้นก็ก็ดูดีๆนะครับผมอันนี้เป็นชุดเล็กนะครับผมสรุปก็คืออันนี้เป็นชุดเล็กนะครับมันเป็น อันนี้เป็นชุดเล็กที่เป็นพอกว่านยาผงยานะครับแล้วก็มีกลิ่นยังมีกลิ่นนิดๆอยู่นะครับผ่านกาลเวลามาช้านาน แล้วก็ ตัวเนื้อตะกรุดก็น่าจะเป็นเนื้อ วาระเดียวกัน ในโทนใกล้เคียงกันปีใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับต่างกันเยอะเลยตัวนี้จะมีความยาวที่ นะ สองนิ้ว ครึ่งนะครับสองนิ้วครึ่งหรือประมาณ หกเซนครึ่งครับผมนี่นะ ตะกรุดพอกยา ก็ป้องกันคุณไสยนะครับ นะเป็นโภคทรัพย์ด้วยนะตะกรุดเป็นตะกรุดมหาอุดมหาบารมี มหาเมตตานะครับผมมันก็จะอยู่อย่างนี้อันนี้มันจะเป็นจานแบบนี้จะจะเก่ามากเดี๋ยวให้ผมได้มาก่อนผมจะมาเทียบให้ดู แล้วก็จะมีการปิดธงปิดทองนะครับและที่สำคัญเขาจะอุดด้วย จะอุดด้วย ผมดูมันน่าจะเป็นตะกั่วเป็นตะกั่วเถื่อนครับ เพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่ท่านแล้วก็เท่าที่ดูนะเท่าที่ดูเขาก็เห็น เกือบจะเห็นแทบทุกอันนะครับผมแล้วก็มีจานจานตลอดเหมือนกัน ครับเขาจะมีจานด้วยครับผมเขาจะมีจานจะมีจาน จานที่ตัวด้วยครับ เนี่ยเขาจะมีจานที่ตัวด้วยมันก็จะมี เนี่ยครับ ก็จะเห็นเป็น ศาลาโค้ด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 ที่บอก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 ไว้ว่าให้เป็นให้รู้กันว่าเป็นของหลวงปู่ท่าน ครับ วันนี้เอาตะกรุดมาให้ดูครับตามหาตะกรุดตัวนี้เพื่อนๆเจอ ที่ไหน นะเก็บนะครับเพราะตัวนี้ตะกรุดเจ็ดนิ้วเนี่ยหายากแล้วก็เขามี ความหมายสำคัญด้วยนะครับทั้งหมดเนี่ยเจ็ด เจ็ดนิ้วเนี่ยเจ็ดนิ้วนะครับแล้วก็อันนี้ชุดนี้ก็เป็นอีกต่างหากนะครับนี่ อันนี้ก็ยิ่งเก่าเข้าไปอีก นะครับชุดนี้เก่าเข้าไปอีกนะครับ ตอกโค้ดตอกอะไรชัดเจนเลยนะเนี่ยตะกรุดพวกนี้นี่ อันนี้แลดูจะเกือบเท่าแต่ไม่ใช่นะครับเพราะมันเฉพาะซองมันเท่านั้นเอง นี่ก็จะมีโค้ดนะครับมีโค้ด น่าจะเป็นกลุ่มลูกศิษย์ทั้งสร้างถวายนะครับงานยุคนั้นยุคไม้ มีโค้ดด้วยนะมีโค้ดด้วยนะนี่นะโค้ดศาลาเอ้ยไม่ใช่โค้ดเลขสามด้วยนะนี่นะ ไม้จะหลุดล่อนออกหมดแล้วเนี่ย ไหนเริ่มเห็น อันนี้ผ่านการเวลาเริ่มเห็นอันนี้แล้วอันนี้มีศาลา ศาลาหรือเปล่าไม่ใช่ ต้องส่องดูนะครับ อาจจะใช่อาจจะใช่ก็เดี๋ยวส่องดู เนี่ยครับเขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ดูไม่ออกเหมือนกันว่าจะเป็นอะไรเนี่ยไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรเหมือนกันนะครับนี่นะ ของหลวงปู่ท่านนะ เรียกไม่ถูกเรียกไม่ถูกก็กำลังหาเพิ่มเติมอยู่หาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ เนี่ยครับก็จะเป็นไม้แบบนี้ นี่ครับหัวท้าย นะ เนี่ยครับไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรดี จะเป็นกริชก็ไม่ใช่จะเป็นพระขันก็ไม่ใช่จะเป็นมีดก็ไม่ใช่เป็นหอกเป็นอะไร นะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องรางของท่านก็แล้วกันนะครับตัวนี้นะ แล้วมีแบบไหนอีกอะแล้วก็มีแบบนี้ นี่ก็จะมีแบบนี้นะครับผม อันนี้จะยาว อันนี้จะยาวยาวเหมือนกันครับตัวนี้นะจะยาว ยาวใกล้เคียงกันกับชุดนี้นะครับยาวเท่ากัน นี่ครับ แต่ว่า ไม้น่าจะมีหลากหลายไม้แหละไม้สวยมากนะครับดูไม้นะครับ ผมว่า อันไม้ไม้บางอันสวยแล้วดูลายไม้นี่นะครับมันเหมือนกับไม้พยูนเลยเนาะ ดูลายไม้นะครับลายไม้งามงาม นะครับนี่นะครับดูลายไม้นะครับผม สวยมากมันเหมือนไม้พยูนเลยอะนะครับ อย่าลืมนะครับว่าช่วงหนึ่งนะครับยุคไม้ของที่วัดละหารไร่เนี่ย เยอะเลยนะครับเป็นงานไม้จากตอไม้จากชิ้นไม้อะไรต่างๆเยอะแยะขึ้นมาเป็น มงคลที่ทรงคุณค่าทั้งหมดเลยในช่วงที่ท่าน วัดกำลังปรับเปลี่ยนบูรณะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างศาลาปรับพื้นที่พื้นทางอะไรต่างๆไม้จะคนละอย่างนะดูนะนี่นี่ แต่แต่ตะเกียสวยสวยมากนะครับเนี่ยตะเกียสวยมาก ดูอันนี้ก็จะเป็นไม้อีกหนึ่งเขาจะมีจานทั้งหมดอักขระเลขยันต์ มันดูมันดูมันดูได้อยู่แล้วก็ส่วนนี้ก็ก็มีปิดเหมือนกันครับผมเนี่ย ปิดคล้ายๆกับเมื่อสักครู่นี้ ปิดทุกอันนะปิดทุกอันอยู่เท่าที่ดูปิดทุกอัน แต่ไม้จะคนละอย่างนะครับผมก็ชอบอันตะกี้แหละงามงาม ดูดิ ครับผมสวยมากนะครับดูลายไม้ดูลายไม้งามมากครับผมอันนี้ สวย คล้ายๆกับ ไม้พยุงเลยเนาะ ไม้พยุงไม้พยุง ลายเขาสวยมากครับ นี่ครับลายเขาสวย งามครับทรงคุณค่าดูสิครับ นี่ครับจานทั้งหมดเลยโอเคนะ ชิ้นงานพวกนี้แต่อันนี้มันเป็นเก่าอันอันใหม่ก็ไปปรากฏอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ดูนะ นี่ก็จะเป็นรูปแบบคนละอย่างกันครับนี่นะ ทีนี้ข้างในอันนี้เป็นแบบไหนเดี๋ยวเปิดดู อืมก็ลืมไปแล้วนะเนี่ยผมนะ ลืมแล้วล่ะว่าอะไรเป็นยังไงต้อง นี่ครับ น่าจะเป็นตัวเดียวกันไหมนี่ครับผมเห็นไหม เดี๋ยวดมกลิ่นกัน ก็พอได้กลิ่นอยู่นะกลิ่นว่านยาครับยังหอมยังยังมีกลิ่นอยู่ของท่านอยู่ นี่ครับพอกว่านยาแล้วก็เป็น เนื้อออกทองทองเหลืองน่าจะเป็นงานวาระไล่กันเลยนะครับในปีเหล่านี้นะครับมีโค้ด อันนี้เลยนะครับผม โอเคนะวันนี้นะเอามา เทียบเคียงให้เห็นกันนะครับว่ามันมี อย่าลืมนะครับใครที่เจอเก็บเลยนะครับเจ็ดดอกสุดยอดพุทธคุณนะครับเดี๋ยวผมไปดูก่อนพุทธคุณโดดเด่นยังไง บางทีมันก็ลืมหมดนะเพื่อนๆนะครับผมเยอะ อืม นะแต่เกี่ยวข้องกับ ในเรื่องของเสริมธาตุเสริมขัน ดวงราศีปีเกิดนี่แหละครับทั้งเจ็ดวันนี่นะครับเนี่ยเนี่ยทั้งหมดเลยนะเจ็ดวันเนี่ยมันก็จะมีชุดนี้ครอบครอบครอบครบนะครับทั้งเจ็ด เจ็ดวันแล้วก็จะมีตะกรุดดอกเล็กเจ็ดวันอันตรายนะอันเล็กๆนะครับแต่มีเจ็ดดอกนะครับรวมกันเป็นหนึ่งหนึ่งชุด ก็จะมีตัวนี้ซึ่งมันหายากเจ็ดดอกตัวนี้หายากจริงๆครับไม่ค่อยได้เจอ ก็เลยสั่ง สั่งน้องๆเด็กๆ <laughs> ทางโน้นล่านะครับล่าล่าล่าพื้นที่เลยคราวนี้นะมัน ท่าทางมันจะเห็นเพราะว่าบางคนบางคนเขาก็ไม่รู้นะ แล้วก็ มันใหญ่อะมันใหญ่แล้วก็คนก็จะไม่ค่อยนั่นกันไม่ใช่เหมือนอันเล็กๆที่พกพาได้ผมคิดว่างั้นนะ ครับแต่เราเอามาเป็นครูบาอาจารย์ครับเอาขอบารมีท่านมาเอามาใช้ ครับ ส่วนไอ้พวกนี้ก็ก็ต่างหากครับในเรื่องของตะกรุดอันนี้พวกนี้ก็ต่างหาก มันก็ จะบรรจุคล้ายๆกันครับบรรจุคล้ายๆกันมีกลิ่นไหมเนี่ย อืมเนี่ยอยู่ใน ตลับแบบนี้มันพอจะเห็นได้กลิ่นอยู่เนาะ ครับ สวยครับทรงคุณค่าเราก็เอาพุทธคุณท่านนะครับขอบารมีหลวงปู่ นี่นะ ก็ถักคุมแบบนี้ก็มี นี่เลย เนี่ย บางอันบางชิ้นผมไปเห็นก็เปื่อยเลยนะครับเปื่อยหลุดออกมาหมดเลยนะครับหลุดออกมา ที่เขาอยู่ข้างนอกครับเขาหลุดหลุดเลยนะครับ แต่อาศัยเราเคยเห็นไงก็ก็หลุดเลยครับเราก็เอาไปแปร สภาพหรือไปทำแบบอื่นเอามาบรรจุมาเลี่ยมพลาสติกเอานะครับ แจกลูกแจกหลานครับแจกเอาไปใช้คนเขาที่ขับรถขับลาดีครับ นะเป็นมหาอุดเป็น คงกระพันด้วยนะป้องกันคุณไสยสารพัดอย่าง โอเคครับผมวันนี้พอดีว่าจะ อ่าพอดี เดี๋ยวก็คงจะแยกโซนท่านนะครับใกล้ปีใหม่แล้วคงจะต้องบูรณะ ปรับปรุงห้องใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ นะโอเคนะวันนี้นะครับผมขอให้โชคขอให้ มีเงินมีทองนะครับเข้ากระเป๋านะครับเงินแสนวิ่งเข้าบ้านเงินล้านวิ่งเข้ากระเป๋าวิ่งเข้ามือเด้อทุกท่านทุกคนครับ นะส่วนตัวก็ชอบเป็นการส่วนตัวครับผมเออผมว่ามันมีศูนย์ละติดศูนย์ละ ติดศูนย์กับเบิ้ลครับผมฝันฝันดีแล้วก็เห็น บ้านเขาฝันเห็นเต่าสองตัวด้วยเนาะมันจะไม่รู้จะอะไรอะเนาะครับผมเอาจิ้มตัวไหนก็ขอให้โดนก็แล้วกันครับบุญรักษาทุกท่านทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันวันนี้กับเมื่อวานนี้จัดส่งวัตถุมงคลให้ น่าจะครบทุกคนแล้วเนาะน่าจะครบทุกคนแล้วล่ะนะใครที่ตกหล่นก็ทักผมมาต้องขออภัยกราบขออภัยเลยนะครับจริงๆงานภาระงานเยอะจริงๆ ตะกี้ก็ยินดีด้วยกับท่าน นี่นะ นี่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  ท่านฉัตรชัยนะท่านฉัตรชัย อินรองพลนี่นะ ยินดีด้วยยินดีด้วยสายบุญสายบุญเขาเขาขอแบ่งสมเด็จนะพระสมเด็จผมแบ่งให้เลยนะครับ ในราคามิตรภาพ ถูกใจแน่นะครับเดี๋ยวส่องท่านได้รับองค์จริงแล้วส่องไม่วางครับ พระสมเด็จนะครับพระสมเด็จ องค์ครูเอาไปเป็นองค์ครูได้เลยนะครับสมเด็จวัดระฆัง ครับเราไม่ต้องไป เราไม่ต้องไปล้านไปสิบล้านกับสายห้างนะครับผมเพราะ เราดูเอาตาใช้ตาเอาเราดูเอาเนาะ แล้วก็มีวิทยาศาสตร์สมัยนี้นะครับผม ก็ยินดีด้วยเดี๋ยวจัดส่งให้วันนี้เด้อครับผม บุญรักษาครับทุกท่านทุกคนเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวหลังจากนั้นมาคุยกันนะครับโอเคเอาใครอยากจะ มงคลยังไงอะไรก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับ รวมทั้งล็อกเก็ตก็ส่งให้พี่ชายเข้าไปหลายคนครับนะมีแค่นี้ครับดีใจพอใจนะอิ่มบุญครับที่ได้แบ่งปันบารมีหลวงปู่ไปเผยแผ่บารมีหลวงปู่เดี๋ยวปีใหม่นี้นะครับมีทีเด็ดแน่นอนนะครับแบ่งปันกันเด้อติดตามกันครับกดติดตามกันไว้แชร์ไปนะให้ทุกท่านทุกคนอื่นๆนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรได้รู้จักได้ศึกษาไปร่วมกันครับตอนนี้มงคลของหลวงปู่ก็จะไปทางไหนนะเราไม่หลงทางนะครับเราไม่หลงทางโอเคนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบพระคุณมากมายจากสะออนอุดรทีวีครับสวัสดีครับ